ในโลกนี้มีตำนานมากมายที่เป็นเรื่องเล่าขาน แต่บางตำนานนั้นไม่ได้เกิดจากจินตนาการของผู้เขียน แต่หากเกิดจากเลือดเนื้อและความกระหายของมนุษย์คนหนึ่ง เรื่องนี้คือจุดเริ่มต้นของแดรกคูล่า กลางศตวรรษที่ สิบห้า แผ่นดินทรานซิลเวเนียคือสมรภูมิรบระหว่างจักรวรรดิออตโตมันกับยุโรปตะวันออก กลางสงครามนั้นเกิดเจ้าชายองค์หนึ่ง คือวลาดที่สามหรือวลาดดากูล่าคำว่าดากูล่าหมายถึงบุตรแห่งมังกร แต่สำหรับศัตรูนั้นหมายถึงปีศาจที่มาจากขุมนรก วลาดมีวิธีลงโทษศัตรูที่โหดเหี้ยม จนทั่วทั้งยุโรปต้องจดจำ เขาใช้วิธีเสียบแทงเป็นการประหาร จับเหยื่อปักตรงเสาไม้แล้วปล่อยไถลลงช้าๆ เลือดไหลริน กลิ่นคาวคะคลุ้ง และทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความทรมานจนขาดใจตาย ว่ากันว่าวลาดชื่นชมภาพนั้นราวกับว่าเขากำลังดื่มไวน์แดง เพียงแต่ในถ้วยของเขานั้นมันคือเลือด บางคนเชื่อว่าวลาดไม่ได้เพียงแต่ฆ่า แต่เขายังดื่มเลือดของศัตรูเพื่อรับพลังแห่งชีวิต เขาถูกขนานนามว่าแวมไพร์ผู้มีชีวิต และความโหดเหี้ยมนี้เอง ชาวบ้านเริ่มกระซิบชื่อของเขาด้วยความหวาดกลัวแดรกคูล่าวลาดถูกลอบสังหารในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ศพของเขาถูกฝังไว้ในโบสถ์ แต่ที่แปลกก็คือไม่เคยมีใครพบร่างจริงของเขา ตำนานเล่าว่าวิญญาณของเขายังไม่ไปสู่สุคติภพ มันยังคงวนเวียนหิวกระหายเลือดและรอวันฟื้นคืน กว่า สี่ร้อย ปีต่อมา นักเขียนชาวไอริช บรามสโตเกอร์ ได้ยินเรื่องราวของวลาด เขานำความโหดเหี้ยมกับตำนานแวมไพร์โบราณมาผสมผสานกัน จนเกิดเป็นเคานต์แดรกคูล่า แวมไพร์ผู้ดื่มเลือดมนุษย์เพื่อความเป็นอมตะ และนับแต่นั้นมาแดรกคูล่าก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสยองขวัญตลอดกาล แต่บางคนเชื่อว่าวลาดยังไม่ตาย เขาเพียงรอเวลาที่โลกเต็มไปด้วยความมืดมิดเพื่อกลับมาและกระหายอีกครั้ง ตำนานมักมีรากจากความจริง และความจริงน่ากลัวยิ่งกว่าตำนาน ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ